ตัวนี้ย้อนเป็นคลิป75นะคะลูกค้ามี C มี C มี B นะลูกค้า75นะมี B มี C อ่ะเดี๋ยวแม่ค้าเอา C ให้ก่อนละกันเนาะค่อยๆไล่กันไป เป็นงานลูกไม้นะคะ จะเรียกว่ามีฟองก็ฟองบางก็ได้ หรือจะเรียกว่าไม่มีฟองก็ได้นะคะ เอาไปว่าเป็นที่รู้กันนะคะ เป็นงานลูกไม้ ไต้หวันสวยตัวนี้ C 75 C 75ป้ายยี่ห้อ M นะลูกค้าป้ายยี่ห้อ M ของไต้หวัน สวยมากเป็นงานทรงเต็มเต้านะลูกค้าสวยจริงดำดำม่วงมันดำออกเนี่ยดำลายม่วง สวยลูกค้าสองตะขอสองตะขอสามระดับนะคะสองตะขอสามระดับ สวย69บาท งานสวยลูกค้า ตอนนี้ยกทรงมันมาแพงลูกค้าแล้วก็ต้นทุนค่าขนส่งค่าซักค่าอะไรหลาย ๆ อย่าง มันแพงลูกค้าจ๋าเนาะก็แม่ค้าก็อาจจะมีขึ้นบ้างนิดหน่อยนะลูกค้า แต่ว่างานค่อนข้างจะสวยแน่นอนนะ เพราะว่าอันนี้เป็นงานเกรด A ลูกค้าจ๋าอ่ะตัวนี้ C 75ลูกค้า ตัวนี้ทรงจะไม่ค่อยเต็มเต้าเท่าไหร่ ถามว่า B ใส่ได้ไหมแม่ค้ามองว่า B ใส่ได้นะ แต่เต้าอ่ะป้ายอ่ะมันเขียนว่า C แต่แม่ค้าว่า B ค่อนข้างจะใส่ได้เนาะใครแบบก้ำกึ่งระหว่าง B กับ C เป็นป้าย M เหมือนกันนะคะลูกค้าป้าย M เหมือนกันสวยเป็นสีน้ำเงินกลมอะค่ะ ปักทั้งตัวตรงนี้เลย สวยสายปรับได้นะลูกค้ายางดีตึงเป๊ะไม่มีแบบตำหนิไม่มีย้วยอะไรสักอย่างเดียว59บาทนะอ่ะตัวนี้ดำนะ เราไล่โทนสีดำให้ก่อนเลย สวยลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นดำแบบดำอะไรดีอะตรงนี้ดำออก เนี่ยอาสีตำเนี้ยแม่ค้าเรียกไม่ถูกเลย มันดำคลามๆตรงลายนี้นะคะ เป็นป้ายตัว M เหมือนกันลูกค้า เป็นงานป้ายตัว M นะ นี่ ด้านในนะคะ เป็นแบบนี้ งานสภาพเกรด A ลูกค้าค่อนข้างจะใหม่นะ ค่อนข้างจะใหม่ สวยนะคะ ลูกค้า69บาทนะลูกค้า69บาท สวยนะเกรด A นะคะ ลูกค้า69บาท แล้วก็ตัวนี้ลูกค้า ดำอะไรดีอะดำน้ำเงินแล้วกันไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเนาะดำน้ำเงินตัวนี้สวยเป็นเก็บเนื้อด้านหลังกว้างๆแบบนี้ด้วยเนี่ยด้านหลังเป็นแบบนี้นะลูกค้าด้านหลังเป็นแบบนี้ แต่เขาไม่ทำตะขอเยอะมาก แต่ว่าด้านหลังเนี่ยเห็นไหมทำเก็บเนื้อด้านข้าง เพราะว่าอะไรบางคนไม่อยากติดตะขอเยอะรำคาญกว่าจะติดได้แม่ค้าเองก็ไม่ชอบเหมือนกันบางทีตะขอเยอะตัว M นะคะ เป็นป้ายตัว M 69บาทสวยเนาะเป็นแบบมีโครงนะ สวยจริงๆลูกค้า งานสวยไม่มีตำหนินะลูกค้า แล้วก็ตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะลูกค้า ตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่น ออกแบบแนวน่ารักอะลูกค้า เป็นแนวน่ารักเลย Easy Body ลูกค้านี่สวย นี่นะคะ งานสภาพใหม่เลย5069บาท งานสภาพใหม่นะคะ ลูกค้ามือหนึ่งนะคะ งานตัวนี้เป็นมือหนึ่งนะคะ ไม่ผ่านการใช้งานเนาะแต่ไม่ได้มีป้ายห้อยนะ มือหนึ่งนะ69บาท C85 อุ้ย C75 ลูกค้า C75 แล้วก็ตัวนี้เป็น C75 เหมือนกันนะคะ ลูกค้าเป็นทรงนี่แบบนี้นะคะ ตัวนี้59บาทลูกค้า เป็นสีชมพู ชมพูแบบแป๊ดๆแบบนี้นะคะ นี่ ฟองแบบนี้นะคะ ดูเอาเองนะลูกค้า ดูเอาเอง สวย 59 บาท 59 บาท สวยนะคะ 59 บาท แล้วก็มาตัวนี้ค่ะลูกค้า ตัวนี้จะเป็นแบบสีเนื้อลูกค้า สีเนื้อ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็สีเบจ ต่างประเทศเขาเรียกว่าสีเบจ คนไทยเรียกสีเนื้อ ง่ายๆเลย บางคนจะงงไอ้สีเบจกับสีเนื้อมันต่างกันไหมนี่ เป็นอย่างนี้ C75 59 บาท ตัวนี้จะเป็นทรงแบบประมาณนี้ลูกค้า มันก็ไม่ได้เต็มเต้าหมดนะ ก็จะโชว์เนินเล็กน้อยนะ นี่มีโครงนะคะ ลูกค้า งานสวย เป็นป้ายไม่ใช่ป้ายตัว M เนาะ ตัวนี้ไต้หวัน เท่าไหร่59เนาะแล้วก็ตัวนี้แดงค่ะแดงเป็นปักๆอย่างนี้ตัวนี้59เหมือนกันมีโครงนะจะเป็นฟองบางทุกตัวเลยนะที่แม่ค้าเอาให้ดูนะจะเป็นฟองบางทุกตัวเลย59บาทสวยจะสวย59บาท ตัวนี้ไทอัมลูกค้าตัวนี้ไทอัมนะ ตัวนี้ถอดโครงถอดเป็นเกาะอกได้นะลูกค้านะแต่ว่ามันมีตำหนิเหมือนมีสีตกตรงเนี้ยแดงจางๆนิดนึง แม่ค้าว่าเอาไปซักสัก 2-3 ทีอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยเลอะนิดๆก็น่าจะออกเนาะตัวนี้แม่ค้าขาย69บาทนะป้ายไทอัมนะคะเป็นป้ายไทอัมเลย69บาทนะคะ C 75เนี่ยเป็นฟองอย่างนี้นะเป็นฟองอย่างนี้มีฟองนิดหน่อยนะมีฟองนิดหน่อยนะตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ C75 เหมือนกัน C75 เป็นลายเสือลูกค้าเป็นลายเสือด้านหลังเป็นไขว้นะคะเปรี้ยวเชียวเปรี้ยวเยี่ยวเร็ดเผ็ดฟันกันไปเลยนะคะลูกค้านี่ เป็นแบบนี้นะคะมีโครงมีฟองนิดหน่อยนะลูกค้ามีฟองนิดหน่อย59บาทสภาพสวยนะลูกค้าแล้วก็ตัวนี้ค่ะเป็นทรงแบบว่าเหมือนบางทรงอ่ะบางไม่ให้เห็นร่องนมเนาะสวยตัวนี้สภาพงานใหม่เลยเหมือนของมือหนึ่งค่ะลูกค้าแต่น่าจะเป็นมือหนึ่งอ่ะเขาตัดป้ายด้วยมั้งแล้วก็มีฟองแบบอย่างเงี้ยนิดนึงนิดนึงลูกค้ามีนิดนึง แล้วก็ถอดสายได้นะลูกค้าถ้าจะใส่เป็นเกาะอกก็ได้นะถอดสายได้ตัวนี้69บาทตัวนี้เป็นมือหนึ่งนะคะ69บาท C แม่ค้ามองว่า B ก็น่าจะใส่ได้นะ B ก็น่าจะใส่ได้นะลูกค้าตัวนี้แดงลูกค้าตัวนี้เป็นแบบมือหนึ่ง แดงแดง C75 แดง นี่นะคะด้านในเป็นแบบนี้นะคะด้านในเป็นแบบนี้มือหนึ่งนะคะลูกค้านี่สวย3ตะขอ4ระดับนะคะลูกค้ามือหนึ่ง3ตะขอ4ระดับงานสวยนะลูกค้าจ๋าสวยจริงนะยี่ห้อ79บาทลูกค้าตัวนี้สวยจริงๆตัวนี้มือหนึ่งนะขอ79บาท แล้วก็อึ๊บอ่ะตัวนี้จ้าลูกค้า C75 เหมือนกันตัวนี้เป็นดำ ดำแล้วก็นี่เป็นแบบนี้สวยลูกค้ามันสวยทุกตัวงานผ้าดีทุกตัวจริงๆมันไม่ใช่แบบเป็นงานแบบ ที่ขายแบบของจีนไก่กาตลาดนัดอะไรอย่างนี้นะลูกค้าจะโดนฟ้องไหมนี่แล้วก็69บาทลูกค้า C นี่นะคะตัวนี้จะมีโครงแล้วก็มันมีฟองนิดหน่อยอ่ะน้อยน้อยไม่ได้ทำให้ลูกค้านมใหญ่มากมายขึ้นมาเลยนะสวยใส่แล้วดูแบบอวบอิ่ม แล้วก็เป็นสีแดงตัวนี้ลูกค้าฟองบางนะคะลูกค้าฟองบางสวยแบบเปรี้ยวๆนะเปรี้ยวเยี่ยวราดเลยสวยมากแล้วก็สภาพน่าจะเป็นงานมือหนึ่งอ่ะลูกค้าตัวนี้ตัดป้ายเป็นงานมือหนึ่งเหมือนเขาโละออกมาตัวนี้แม่ค้าขาย59บาทนะ C นะลูกค้า C แล้วก็มาตัวนี้ลูกค้าจะมาตัวนี้ดำนะคะลูกค้าตัวนี้เหมาะกับใส่แบบว่า ยังไงดีอ่ะมันจะเก็บเนื้อด้านข้างมาให้เหมือนว่าคนใส่ ให้ร่องอกอ่ะให้มันเป็นร่องอกอ่ะให้นมมันชิดอ่ะตัวนี้ถ้าใครอยากได้นมชิดให้เอาตัวนี้มันจะบีบให้นมมาติดกันแล้วก็เหมาะกับคนที่แบบว่าใส่เสื้อเป็นเสื้อเชิ้ตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปลดกระดุมอันนึงอย่างเงี้ยมันจะทำแบบให้เห็นร่องนมนิดนึงสวยสภาพมือหนึ่งลูกค้าสภาพมือหนึ่งมือหนึ่งจริงลูกค้าเนี่ยไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยเขาตัดป้ายออก สวยตัวนี้69บาทนะ C นะ C C75 69แล้วตัวนี้ก็ C75 ดำ69เหมือนกันตัวไองานเซตเนี้ยลงรูปลงไปในลิงก์แล้วลูกค้าไปเลือกดูในลิงก์ก็ได้นะเดี๋ยวแม่ค้าจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะแปะลิงก์เอาไว้ให้ใต้คอมเมนต์สวยลูกค้าตัวนี้ก็มีฟองนิดหน่อยอะลูกค้าจ๋าเนี่ยแต่ว่าไม่ชอบนะถอดได้อีกไม่ชอบถอดฟองได้นะจริงๆมันก็ไม่มีฟองหรอกแต่ว่าเหมือนเขาใส่ฟองมาเนี่ยถอดได้69 บาทสวยลูกค้างานสวยจริงๆมันเป็นงานขึ้นห้างลูกค้ามันไม่ใช่งานขายแบบของจีนถูกๆอะ เป็นงานห้างเอาง่ายๆเลย แล้วก็ตัวนี้เป็น B ลูกค้าจะ เอ๊ะตัวนี้ลูกค้ามันเป็น C นะป้ายอ่ะมันเป็น C แต่มองจากสายตาของแม่ค้าแล้วอ่ะตัวนี้ B ใส่ได้ลูกค้าตัวนี้บอกเลยนะว่า B ใส่ได้ C ก็ C อาจจะล้นอ่ะ เนี่ยมันทรงมันดูแบบมันตื้นอ่ะลูกค้าถ้า C ใส่อาจจะเห็นเนินนมมากนะอาจจะเห็นเนินอกมากเป็นสีออกครีมนะลูกค้าเป็นสีครีมนะไม่ใช่สีขาวแล้วหมองนะเป็นสีครีมแล้วก็เป็นลวดลายชมพูแบบนี้59 บาทเนาะยี่ห้อตัว M อีกเหมือนกันเลยเซตนี้ไม่ได้มีวาโก้ไทอัมอะไรมาเยอะเลยนะคะไม่มีจริงๆมันเราเลือกไม่ได้ลูกค้าเราเลือกไม่ได้เนาะ59เนาะเมื่อกี้บอกไปแล้วว่า59สวยอ่ะตัวนี้เมื่อกี้ B เนาะอันนี้ก็ B อีกเหมือนกันอุ้ยตัวนี้ก็เป็นงานมือหนึ่งนะลูกค้า ไม่มือหนึ่งหรอกแต่ว่าสภาพใหม่มากเขียวเขียวตองเขียวสะท้อนแสงลูกค้า สวย ตัวนี้ขาย59 บาทพอแม่ค้าแปะไว้69เดี๋ยวแก้ราคาใหม่ตัวนี้ขาย59 บาทพอแต่สวยจริงนะลูกค้ามันเหมือนมือหนึ่งมากเลยเปรี้ยวเยี่ยวราดเลยนะคะตัวนี้ B75 นะ แล้วก็มาตัวตัวนี้ตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นงานสไตล์แบบนี้ลูกค้า โครงไม่ฟองเหมือนกันโครงไม่ฟองเหมือนกันด้านหลังเป็นแบบนี้59 บาทสายปรับได้นะลูกค้าด้านในเป็นแบบนี้ด้านในแบบนี้ C75 นะ ก็น่ารักนะเก๋ๆไปอีกแบบหนึ่งมันดูเรียบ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 อะแต่ว่ามันก็ดูดีลูกค้าดูเรียบแต่มันดูดี59 บาทเนาะอุ้ย10 นาทีไปแล้วเดี๋ยวจะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะลูกค้าตัวนี้สวยมากตัวนี้เป็นสีกะปิเรียกว่าสีอะไรสีออก สีกะปิอะเอาง่ายๆเลยกะปิแล้วก็แต่งด้วยลายออกชมพูตัวนี้ฟองบางนะคะเป็นแบบจะเรียกว่าไม่มีฟองก็ได้นะเป็นบางแต่อันนี้เขาใส่ฟองออกมาเดี๋ยวแม่ค้าถอดออกไปเลยหรือว่าถ้าใครชอบก็บอกได้เนาะ นี่เป็นแบบนี้ สวยลูกค้าใหม่มากใหม่มากแล้วก็วัสดุดีมาก ให้ดูวัสดุก่อน ดีมากแล้วก็เก็บเนื้อด้านข้างเก็บเนื้อด้านหลังยางนี่แบบตึงเป๊ะมากลูกค้าตัวนี้79 บาทนะคะมันจะมีสองตัวคล้ายๆกันตัวนี้ก็79 บาท ตัวนี้มันจะสีเข้มกว่าตัวนี้จะสีอ่อนกว่าตัวนี้จะแบบออกเข้มเข้มแบบออกม่วงกะปิมากกว่าตัวนี้จะออกเป็นแบบเทาเทาอ่อนอะเทาอ่อนน้ำตาลบอกไม่ถูกเลยอ่ะลูกค้านี่ตัวนี้79 บาทเหมือนกันสวยคือวัสดุดีอะซื้อไปเถอะลูกค้า79 บาทไม่แพงจริงเพราะว่า มันหาซื้อไม่ได้หรอกไอราคา79 บาทแล้วมันเป็นงานแบบเหมือนงานห้างอะลูกค้าแล้วสภาพมันใหม่อะลูกค้านะ79 บาทแล้วก็ทรงก็สวยมากทรงก็สวยมากนะเห็นปะ โอเค bye bye จบคลิปนี้นะคะ